ขึ้นได้แล้วลงได้ไหม
ลงไม่ได้อยู่เป็นแย่จังยายชูเอ้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้บุญชูมาโรงเรียนก่อนเพื่อนๆนะคะวันนี้
ได้ได้รางวัลแล้วกล้วยหนึ่งหวี อ่าสูงไม่ตรงนู้นมันสูงกว่าไง ไปหาที่ลง
ลงได้ไหมลูกลงได้ไหม ขึ้นได้แล้วหาที่ลงไม่ได้เลย
ฝั่งนู้นเลยลูก อ้าวมันฉลาดแล้วน่างวงพันแล้วมันจะลงวะ
กำลังเล่นอยู่ค่ะ
ยังไม่อยากลงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันลงไม่ได้มันให้มันรู้ไปดิชูสี่ขวบแล้วอ่ะ
ขึ้นหลายทีแล้วค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ยังไม่มีใครมาเลยค่ะ
ชูมาคนแรก
บุญชูมาคนแรก
มีเด็กขยันนักเรียนดีเด่นรู้ทาง
อ่ะอ่ะลงได้บ่เนาะ อ่าเก่ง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 
อย่างใหญ่เลย ช้างเจ้าสี่ขวบอย่างใหญ่ จะดูขามัน ฮะพ่อ ดูขาต้นขามัน
เอาอยากอยากขึ้นต่อป่ะนี่
ค่อยว่ามันต้นขาใหญ่กว่าพี่เดือนอีกนะ พี่เดือนให้สิบขวบแล้วนะ ขามันเนี่ย ดูต้นขาไอ้ชูนี่ ชูเอ้ย ต้นขาใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
วันนี้พี่ปีก็ยังไม่มานะคะพ่อเสมยังไม่ว่างเลยค่ะ ระวังระวังเด้อพ่อ เริ่มกำลังตามอ๋อค่ะ สวัสดีชูคนเก่งสวัสดีค่ะ อยากจะเล่นต่อบ่นี่ ขาขาหลังยังไม่ยอมลงเลย
เล่นกระดาวแล้ว
อ๋อเล่นกับน้องดาวแล้ว อืมน้องดาว ทักทายกันก่อน ไปไหนเนาะมาเล่นกับน้องนี่ อย่าแรงเด้อชูอย่าแรงเด้อน้องเด้อลูก นักเรียนน้อยไปใส่ หมดคือมาเรียนสายแท้ โอ้ยังไม่ทราบเลยค่ะเพราะว่า บุญชูก็ว่าสายแล้วแต่ก็มาก็เป็นคนแรกนะคะที่มาโรงเรียนวันนี้ เยอะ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  กลัวบ่ดาว ได้ทำอะไร เดี๋ยวผูกรอเพื่อนๆก่อนนะคะผูกเราเล่นกับน้องดาวก่อนค่ะ ป้าพี่บุญชูจะมั่มพอๆกันกับน้องดาวเลยค่ะใช่ค่ะ อ้วนเหมือนกันเลย หยอกได้แต่อย่าแรงนะครับ น้องเล็กกว่านะ ดาวขอจับหัวหน่อย ชู เดี๋ยวงากระเด็นลูก เอามาผูกอยู่ใกล้กันเป็นตาหักแท้ ตุปุปวนออมสินช้างน้อยค่ะ เด็กชายชูกับเด็กชายดาวนะคะ และก็ตามมาก็คือชายเลิฟนะคะมาแล้ว โอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ้ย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  สามหนุ่มนะคะสามหนุ่ม สามหนุ่มแต่ละไซส์ไม่เท่ากันนะคะ โอ้เลิฟเลิฟหนีแล้วเนอะ เลิฟไปไหนเนาะเลิฟนี่
มาได้หนึ่งเส้นใครมาก่อนได้หนึ่ง แต่ว่าเลิฟเด็กเส้นได้ก่อนได้ด้วย เป็นเด็กเส้น
<laughs> เออดาวไม่ยอมนะดาวดาวไม่ยอมนะ
เอาให้อีกลูกเดี๋ยวดาวมัน เดี๋ยวมันกัดเดี๋ยวมันงำไม่อีกไอ้ดาวไม่ได้หรอก
ชูเอ้ยคันอะไรนักหนาแต่ชู โอ้ยเสียงเนาะ ชูเอ้ยพายลมดังแท้บ่อายบ่ครู บ่อายบ่ชู อย่าแรงนะอย่าแรงนะ พ่อ น้องเล็กกว่านะลูกน้องเล็กกว่า ตัวแตกใช่ค่ะ กินอิ่มนอนหลับกันเลย มาแบกไม่เกรงใจเลยค่ะ โอ้ย เดี๋ยวพ่อเลินจะเอาน้องดาวไปอาบน้ำก่อนนะคะ อาบน้ำแต่เช้าจะได้สดชื่น และก็ตามมาก็จะเป็นแม่ตายนะคะ เอาไปอาบน้ำก่อน เพื่อนก็คอยได้อาบเนาะ สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะคะแม่ควานน้องบุญชูสี่ปีใช่ไหมคะใช่ค่ะ บุญชูสี่ปีแล้วค่ะเกิดยี่สิบหกพฤศจิกาสองห้าห้าเก้าค่ะ สี่ปีแต่ว่าท่วมหัวพ่อแม่ควานหมดแล้ว สูงมากเลยค่ะ เอากินน้ำบ่ เอากินน้ำอีกแล้ว เอาไปอาบน้ำค่ะ ตอนนี้อายุสองปีคือหมูดาวคือจะจำมั่มน่ารัก เนี่ยกันไหมคะใช่ค่ะ เนี่ยค่ะแม่ของพี่ปี แม่ตายของพี่ปีแต่พี่ปียังไม่มานะคะ แม่ตายกับแม่แป้งนะคะแม่แป้งแม่ของดาว น้ำไหลไหมพ่อ เมื่อวานน้ำไม่ไหล สักพักก็มาค่ะเมื่อวาน ขัดข้องทางเทคนิค <laughs> สงสัยอากาศร้อนคนใช้เยอะ โอ้ย โชว์อีกแล้วครับ น้องชูโชว์อีกแล้ว งูเขียวออกอีกแล้ว เออ ปิกาจูออกเก้านิ้วใช่ค่ะ เวลาจะโดนน้ำปิกาจูออกก่อนเลยค่ะ ปิกาจู ใช่งูเขียวครับแม่โอ้ค่ะ เก้านิ้วค่ะ ฉายาเก้านิ้ว ชูบอกผมไม่เลิกนะครับ แม่ ช้างจะกินน้ำเยอะมากนะคะ กินมาจากบ้านแล้วมาถึงโรงเรียนก็กินอีก ดีใจด้วยนะคะ บุญชูมีโฆษณาแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ เสียง โดนน้ำเย็นแล้วก็เสียงออกเลยค่ะ มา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  ชูมา ไปไหนเนาะ
มามามา มา เอา มา
เอาทรายออกให้หมดเลยพอ
มา เอา
ใจด้วยเสียงน่ารักจังเลยลูกค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ทองสุขค่ะ ชูอยู่พ่อไม่พอทองคำต่อไปชูจะเป็นช้างแห่งงานที่งามสง่าโอ้ค่ะ ขอบคุณค่ะ พ่อมาหาตกมัน มากๆเลยค่ะ ยังไม่มีกำหนดจะกลับนะคะ ตกมันได้สองเดือนแล้วบอกพ่อมาหา ตั้งแต่วันที่สี่มกรา โอ้วันนี้แก้วตามาบอก โอ้วันนี้แก้วตาก็มานะคะวันนี้ สาวแก้วจอมแก่น บุญชูเป็นช้างที่มีรูปร่างหล่อเหลาดูแลให้เขาดีๆนะคะ เขานำโชคลาภมาให้ค่ะ สวัสดีครับพ่อแม่และบุญชู สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ สวัสดีทุกท่านที่มารับชมในขณะนี้นะคะ ชูสุดหล่อไม่ดื้อรักน้องนะคะ ใช่ค่ะ ทักทายกันตามภาษาเด็กๆค่ะ ดีครับ ขอบคุณมากค่ะ เพราะเป็นช้างที่สง่างามมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ โดนน้ำไม่ได้นะคะ ผิวหนังจะคัน หาที่เกา มามามา ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกท่านนะคะหนึ่งไลค์ของท่านก็คือหนึ่งกำลังใจของเราค่ะ
เอา
สวัสดีครับป้าทองสุข
บนสูงเร็ว ครับก่อน
เสียง
เร็ว
เสียงดังฟังชัดนะคะ
บนสูง บนสูง บน
บน
เร็วเลย
ครับ
เร็ว
พร้อมจะเข้าเรียนครับ ค่ะก็ต้องขอออกจากไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันต่อไปนะคะ เข้ามาแล้วติดโฆษณาดีใจด้วยค่ะ ฝากกดติดตามแล้วก็ดูโฆษณาด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะน่ารักมากค่ะขอบคุณค่ะ
มามา มา
ได้เวลาเข้าห้องเรียนแล้วครับ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ โอเคค่ะเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ มีโฆษณาไม่โฆษณา